สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยมาให้ท่านผู้ชมเห็นเกี่ยวกับบรรยากาศของอุตสาหกรรมรถยนต์เราจะได้เวลาเดินหน้าคืนอุตสาหกรรมรถยนต์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์และนโยบายของ BOI ในการที่จะประกาศให้ประเทศไทยนั้นดึงทุนจากต่างชาติเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Eco Car 2 นะครับขณะนี้ผมอยู่ภายในงาน Motor Expo ซึ่งได้พบกับทางด้านของรองเลขาธิการ BOI คุณโชคดีแก้วแสงนั่นเองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย
อ๋อครับ ครับครับ
ในการผลิตรถยนต์
ครับ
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 เราดูเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ Eco Car 2 ต่อนะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยเราประกาศชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่า Eco Car 2 เกิดในประเทศไทยแน่นอน
ครับ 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 อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าเรามีนโยบายตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ให้บริษัทไปยื่นคำขอภายใน30มีนาปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อสิ้น31มีนาเนี่ยก็มีคนมายื่นคำขอ10รายนะครับ
ครับ
ก็คิดเป็นกำลังการผลิตที่ยื่นขอส่งเสริมก็ 1.5 ล้านคัน
อ่าฮะ
นะครับก็ถ้าเป็นเงินลงทุนก็ประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยตั้งแต่มีนาจนถึงตอนนี้นะครับประมาณถึง25พฤศจิกาเนี่ย
ครับ
เราก็อนุมัติส่งเสริมไปแล้วเกือบทุกรายนะฮะก็9รายเนี่ยได้รับอนุมัติส่งเสริมไปแล้วก็เหลือแค่รายเดียวซึ่งรอข้อมูลเขาอยู่นะครับก็ถือว่า เรามีความพร้อมแล้วก็ทุกเจ้าที่ประสงค์จะทำรถอีโคคาร์2ก็ได้รับอนุมัติส่งเสริมไปเกือบหมดแล้ว
อ่าฮะ ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Eco Car 2 จะถือว่าเป็นการพลิกฟื้นอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยใช่หรือไม่
ผมถือว่าใช่นะครับเนื่องจากว่าเราประสบความสำเร็จจากอีโคคาร์1
ครับ
แล้วก็เรากลายเป็นฐานการผลิตส่งออกของอีโคคาร์1นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อให้เราเป็นฐานการผลิตรถยนต์ในอาเซียนต่อไปนะครับเราก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เราต้องการสร้างฐานการผลิตแล้วก็หา Product Champion ตัวใหม่ซึ่งก็เป็นการต่อยอดจากอีโคคาร์1เดิมก็คืออีโคคาร์2นะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องการประหยัดพลังงานนะเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
ฮะ
ก็จะเข้มงวดกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นรถอีโคคาร์2เนี่ยเป็นรถซึ่งมีคุณสมบัติเข้มข้นแล้วก็มีคุณภาพมากกว่าอีโคคาร์1
ครับ ครับ
นะครับ
เราก็ต้องมองต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากผ่านอีโคคาร์1ถึงอีโคคาร์2
ครับครับ
การส่งเสริมอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยอนาคตระยะยาวยังจะต้องเกิดโครงการใหม่ๆบ้างไหมครับ
ครับ แน่นอนครับเพราะว่า เราย้อนกลับไปดูถึงนโยบายส่งเสริมรถของประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
เริ่มจากรถปิกอัพ
ถูก
ใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ Product Champion ตัวแรก
ใช่
ถัดมาก็เป็น พวก Passenger Car
ถูก
โมเดลใหม่ๆแล้วก็ถัดมาก็เป็น Eco Car 1 Eco Car 2 อนาคตเนี่ยก็มีคนพูดถึงรถไฟฟ้า
ถูก ใช่
นะครับ Electric Vehicle แต่นี่ประเด็นก็คือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างตลาดในการพัฒนาพวกโครงสร้างพื้นฐานในประเทศพอสมควรนะครับ
ถูกต้อง
แล้วผมเชื่อว่าค่ายรถยนต์เนี่ยเขาลงทุนเรื่อง Eco Car 1กับ Eco Car 2ไปเยอะ ผมก็เข้าใจว่า เขาเนี่ยต้องการ maximize การลงทุนในเรื่องของ
อืม
Eco Car 1 กับ Eco Car 2 ก่อนนะครับ
อืม อืม
แต่ทีนี้ประเด็นในเชิงนโยบายเนี่ย
ครับ
ถึงแม้เราส่งเสริม Eco Car 2เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แต่เราไม่ได้กำหนดว่าคุณต้องใช้เชื้อเพลิง
อืม
เบนซินหรือดีเซลหรืออะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูก
ถ้าบริษัทไหนมีความพร้อมนะครับหมายถึง Eco Car 2เนี่ย
อืมฮึ ครับ
รายไหนมีความพร้อมที่จะทำเป็นรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
ก็แล้วสเปครถเหมือน Eco Car 2เนี่ย
อืม
ก็สามารถทำได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความพร้อมของบริษัทสามารถทำได้
สามารถทำได้เลย
แต่ประเด็นนี้ผมเรียนคุณบัญชาคือว่า
อ่า ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับหลายสิ่งนะอันที่หนึ่งเรื่องสถานี
ใช่ ถูก
เขาเรียกชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
ถูกต้อง
สองเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่เองซึ่งมันยังแพงอยู่
ใช่ ถูก
แล้วก็การชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานนะฮะ
ครับ
แล้วก็สามเนี่ยไอการ นโยบายบางเรื่องนะ
อ่าฮะ
ผมดูบางประเทศเนี่ยนะครับอย่างอเมริกาอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขามีการให้การช่วยเหลือ
อืม
หรือว่า subsidy ผู้ซื้อรถยนต์นะหรือว่าอย่างในอเมริกาบางรัฐเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ก็กำหนดเป็นระเบียบเลยว่า
อืม
รถในรัฐนี้ในเมืองนี้เนี่ยต้องเป็นรถซึ่ง
อืม
มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นศูนย์เท่านั้น
เป็นศูนย์
เพราะฉะนั้นนโยบายหลายเรื่องเนี่ยต้องมาพร้อมกันนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าในทิศทางของรัฐบาลแล้วก็ของ BOI เองเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็อยากเห็นรถไฟฟ้าในอนาคตนะครับ
เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นแน่ว่าเมืองไทยก็จะต้องเกิดโครงการพัฒนา
ผม ครับ
รถไฟฟ้า
ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นทิศทางมันเป็นทิศทางของโลกทิศทางของโลกควรจะเป็นอย่างนั้น
ทิศทาง ควรจะเป็นอย่างนั้น เราอาจจะพูดว่าเป็น Eco Car 3ก็เป็นไปได้
ครับ จะเรียก eco มันก็เป็น EV ก็คือรถไฟฟ้านะอาจจะไม่ใช่
EV อ่าฮะ
Eco Car 2ก็คือ Electric Vehicle ที่เขาพูดถึง
ครับ เพราะนั้นนี้ก็จะเป็น กลยุทธ์สำคัญ
ครับครับ
นโยบายสำคัญของแผน
ครับ
BOI ในปี 2558
ครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ประกาศออกมาและมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมนะครับ
ครับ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 
นะ
ผมอาจจะ กล่าวถึงเป้าหมายก่อน
อืม
ว่านโยบายนี้เนี่ยเป้าหมายในระยะยาวหรือว่าอาจจะพูดศัพท์เท่หน่อยก็คือวิสัยทัศน์นะฮะ
ครับ อ่าฮะ
จริงแล้วเนี่ยเราอยากส่งเสริม ในอุตสาหกรรม
อืม
หรือว่าส่งเสริมการลงทุนเพื่อ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับแล้วก็ของอุตสาหกรรมไทยด้วยอันที่หนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
อันที่สองเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับถ้าคุณบัญชาดูรายได้ต่อหัวของคนไทยตอนนี้ประมาณ
ใช่
6,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะฮะ
ดอลลาร์
ถือว่าเป็นระดับรายได้ปานกลางนะฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อเราต้องการก้าวไปสู่ประเทศซึ่งมีรายได้สูง โดยค่ามาตรฐานโลกเนี่ยประมาณ ต้องแต่ละคนเนี่ยมีรายได้ต่อปีไม่น้อยกว่า
อืม
12,000 ดอลลาร์
ต้องขึ้นอีกเท่านึงอ่า
ต้องขึ้นอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ
อ่า
วัตถุประสงค์ที่2ในการส่งเสริมการลงทุนเราอยากส่งเสริมการลงทุนเพื่อ
อืม
ก้าวข้ามเขาเรียกก้าวข้าม
ฮะ
รายได้ปานกลางนะรายได้ปานกลางอันที่3เนี่ยก็อยากให้มีการเติบโตแบบยั่งยืนนะอันนี้ยั่งยืนก็เป็นเทรนด์ของโลกเช่นเดียวกันต้องมีความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้คือเป้าหมายในเชิงระยะยาวนะ
รายได้ปานกลาง ครับ อ่าฮะ ถูกครับอืม อืม อ่าฮะ
ส่วนตัวนโยบายเองเนี่ยเราเน้นอยู่
อืม
5-6 ด้านประมาณ 6 ด้านเนี่ยนะครับ
ครับ
อันที่1ก็คือเรื่องความสามารถในการแข่งขันที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่
ใช่
ถามว่าการแข่งขันเนี่ยมันดูได้หลายมุมนะแต่ว่าถ้าเราดูถึงจุดอ่อน
ถูก อืม
ของประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ย
อืมฮึ
การวิจัยพัฒนานะครับเราก็ยังทำน้อยมาก
อ่าฮะ
ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
อืมฮึ
เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้น
อืมฮึ
ในการลงทุนเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย
อืม
ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้คือเรื่อง research and development นะเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องการออกแบบนะครับการพัฒนา
อืม ครับ ฮะ
SME อะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้คือเรื่องที่
อ่าฮะ อืม
1 เรื่องที่2เนี่ยก็แน่นอนเราต้องการส่งเสริมการลงทุน
อืม อืม
ในกิจการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ประหยัดพลังงานนะฮะ
ถูก
อันนี้ก็เป็นทิศทางของโลกเช่นเดียวกันแม้แต่รถยนต์เองเนี่ยนะฮะเราก็
ครับ ที่เราเห็นกันนะ
มีชิ้นส่วน
อืม
ที่คือถ้าเป็นชิ้นส่วนที่ประหยัดพลังงานหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็
อืม ครับ
จะได้รับการส่งเสริมเป็นพิเศษ
อืม
อันที่3เนี่ยคุณบัญชาคงทราบว่ารัฐบาล
อืม
มีนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจ พิเศษ
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของนโยบาย BOI เนี่ยก็ต้องไป
อ่าฮะ
support ไปสนับสนุนในนโยบายรัฐบาลในส่วนนี้
อ่า
ก็แปลว่าถ้าอุตสาหกรรมไหนกิจการไหนไปอยู่ในพื้นที่
อืม
ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตามที่รัฐบาลกำหนดไว้5พื้นที่เนี่ยนะ
ครับ
ก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
มากกว่าปกติ
ครับ
นะครับ อันถัดมาก็เป็นเรื่องของพื้นที่ชายแดนภาคใต้
พื้นที่ชายแดนภาคใต้
อันนี้เป็นพื้นที่ซึ่งรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็ให้ความสำคัญ
ครับ
นอกจากปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็เรื่องความมั่นคงแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง
อืมฮึ อืม
มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ชายแดนภาคใต้ก็คือ3จังหวัดนะปัตตานียะลานราธิวาสและบวก4อำเภอของสงขลา
ใช่
จะนะนาทวีเทพาและก็สบาย้อย
ถูกครับ
อันเนี้ย ใครก็ตามนักลงทุนรายไหนก็ตามที่ไปลงทุนใน3จังหวัดบวก4อำเภอของสงขลาที่ว่าเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อืม
ก็ได้รับสิทธิสูงสุดตามกฎหมายส่งเสริมการลงทุน
ครับอืม
นะ ส่วนเรื่องถัดไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการส่งเสริมแบบคลัสเตอร์ คือเมื่อก่อนถ้าเราไปดูนโยบายส่งเสริมลงทุนช่วงแรกๆเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เราให้ความสำคัญกับภูมิภาคมากนะเพราะฉะนั้นนักลงทุนรายไหนโครงการไหนซึ่งไปอยู่ในต่างจังหวัดซึ่งห่างไกลจากกรุงเทพ
ใช่ อืม อ่าฮะ
ก็ได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุด
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการลงทุนก็ยังกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดซึ่ง
อืม
มีความพร้อมเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน
อือหือ
เช่นถ้าไปอยู่ภาคตะวันออกเนี่ยก็บอกว่า 70-80% ก็การลงทุนก็อยู่ตรงนี้
ถูก
ถ้าขึ้นไปทางอีสานก็หนีไม่พ้นโคราชขอนแก่น
อืม อืม
ไปทางใต้ก็สุราษฎร์หาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะทางเหนือก็เชียงใหม่ลำพูน
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็การลงทุนก็กระจุกตัวอยู่ในจังหวัดซึ่งมีความพร้อม
ใช่
ในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน
ครับ
ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนแนวคิดนิดหนึ่ง
อืม
คือเดิมเราเรียกระบบโซนนิ่งนะเขตส่งเสริมการลงทุน
ถูกต้องอ่าฮะ
คือเราบอกว่าโซนนิ่งเรายกเลิกแล้ว
อ่าฮะ
เราจะเน้นคลัสเตอร์
คลัสเตอร์
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมไหนซึ่งมีความเหมาะสมกับพื้นที่ไหนหรือว่าพื้นที่ไหนมีศักยภาพที่จะให้มีการลงทุนในอุตสาหกรรมอะไร
อืมฮึ อืม อ่าฮะ
ก็จะได้รับการส่งเสริมนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการลงทุนไทยในต่างประเทศ
อ๋ออันนี้น่าสนใจ
BOI ที่ผ่านมาก็เน้นเรื่องการลงทุนในประเทศนะครับทั้งของคนไทยเอง
ถูก อ่าฮะ
และของต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทย
ครับ
แต่ทีนี้เรื่องการลงทุนไทยในต่างประเทศเนี่ยที่จริงเราก็ทำมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าความเข้มข้นเนี่ย
ยังไม่มากพอ
มันอาจจะยังไม่มากพอ
อ่า
ตอนนี้ก็จะมากขึ้นเนื่องจากว่าเราเจอ กับความท้าทายแล้วกันนะผมไม่อยากเรียกปัญหาเป็นความท้าทายว่าหนึ่งในหลายอุตสาหกรรมเนี่ย
อืมฮึ อืม
ต้นทุนการผลิตทั้งเรื่องแรงงานแล้วก็แพงขึ้น
ครับ อ่าฮะ
นะครับแรงงานก็หายากขึ้น
ถูกครับ
แล้วก็วัตถุดิบในหลายอุตสาหกรรมเนี่ยก็เริ่มขาดแคลนนะเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาซึ่งเราก็ต้องย้าย
ถูก อืม
หรือว่าการผลิตบางส่วน
ออก
ที่เราอยู่ในประเทศเราแข่งไม่ได้
อ่า
ก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นนโยบายอีกอันหนึ่งของ BOI ก็ประมาณ 6 ด้านในนี้นะที่เป็นทิศทางใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ คือเวลาพูดถึง BOI เนี่ยเราส่งเสริมยังไงนะครับ
อ่า ใช่
ก็วิธีการส่งเสริมของ BOI ก็คือการให้ยกเว้นสิทธิประโยชน์ด้านภาษีอากร
ถูก
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมในกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
อ่า อ่าฮะ ครับ
นะครับที่ผ่านมาอย่างที่เรียนว่าเราดูพื้นที่
อืมเป็นโซนเป็นหลักอ่า
เป็นหลัก นะในการส่งเสริมเป็นโซนนะเขต1เขต2เขต
อ่า อ่าฮะ
3และบางอุตสาหกรรมเนี่ยก็อาจจะไม่ดูโซนนะ
ใช่
แต่ทีนี้สำหรับ อันใหม่อันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าประเภทกิจการเนี่ยเราไม่เน้นที่ตั้งมากแล้วเราจะดูเรื่องของเทคโนโลยี
อืม อ๋อเทคโนโลยีเป็นหลักอ่า
เช่นกิจการไหนผลิตภัณฑ์ไหนซึ่งมีเทคโนโลยีสูง
อ่า ครับ
มีขั้นตอนการผลิตยุ่งยากซับซ้อนนะครับหรือว่าเป็นกิจการซึ่งต้องใช้องค์ความรู้
อืม อืม
ต้องใช้การวิจัยพัฒนาเยอะ
อืม
ก็จะได้รับสิทธิ์สูงหน่อย
อ๋ออ่า
นะครับ เทคโนโลยีต่ำหน่อยก็จะไล่สิทธิประโยชน์น้อยลงตามลำดับนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะ
อ่า อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ส่วนอันที่สองเนี่ย ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่า
อ่า
เราเน้นเรื่องความสามารถในการแข่งขันโดยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องวิจัยพัฒนาเรื่องการออกแบบ
ใช่ ถูก ครับ
เรื่องการพัฒนาบุคลากร
อืม
เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเราจะให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบตามคุณค่าของโครงการ
ตามคุณค่าโครงการอ่าอ่า
คุณค่าโครงการสมมุติคุณบัญชาทำชิ้นส่วนรถยนต์
อ่า อือฮึ
นะสมมุติได้รับภาษี
ครับ
ชิ้นส่วนรถยนต์ซึ่งเป็นไฮเทคนะเอาเสียว่า 5 ปีนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ถ้าคุณบัญชาไปทำวิจัยพัฒนาเพิ่ม
อือฮึ
นะครับไปพัฒนาบุคลากรในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูง
อืม
หรือว่าไป ลงทุนในเรื่องของการออกแบบ
ครับ
ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่ม
เพิ่ม
เพราะฉะนั้นเป็นการจูงใจเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนใน
อ่า
กิจกรรมซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ
อ่า
แล้วก็ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพราะฉะนั้นวิธีการให้สิทธิประโยชน์นี่ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมครับ
ครับ เปลี่ยนไปด้วย ครับแม่ฟังอย่างนี้เราก็ต้องเอาใจช่วยกับทาง
ครับ
BOI ที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายปีข้างหน้านะครับ
ครับครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือเรื่องราวที่น่าสนใจในเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าคืนความเชื่อมั่นให้กับวงการอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็เป็นนโยบายชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันประเทศไทยโดยผ่าน BOI นะครับวันนี้ผมบัญชาชุมชัยเวชและรองเลขาธิการ BOI ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ